ครับนะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดูปั๊มลมนะครับที่ผมจะเอาไปใช้กับ ตัว moving bed นะครับอันนี้เป็นปั๊มลมไฟบ้านเนาะ ขนาดสองหัวนะครับสองสายเลยต่อต่อแยกกันเลยนะครับเพราะว่าผมใช้ แท่งสายสอง สองอันนะครับ ตัวนี้ ผมลองวัดวัตต์มันแล้วนะครับมันกินอยู่ที่สามวัตต์นะครับสำหรับ ปั๊มลมตัวนี้เนาะ นะครับ ตอนนี้ปั๊มลมตัวนี้ไม่ได้ต่อไฟบ้านนะครับผมเอาไปต่อไฟ จากแบตเตอรี่ตัวนี้ลูกนี้ลูกเดียว นะครับลูกนี้แปดสิบห้าแอมป์นะครับลูกแปดสิบห้าแอมป์ มือสองนะครับมัน แบตมันเสื่อมแล้วนะครับ แต่ตัวที่เอาไปขยายเป็นไฟสองร้อยยี่สิบก็คือ ชุดนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ชุด UPS นะครับ UPS ที่ต่อกับคอมนะครับต่อไฟต่อกับสำรองคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับอันนี้มันเป็นตัวที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวโครงมันอะมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็เลย เห็นกล่อง กล่องไอตัว กันฝนน่ะ เอากล่องใส่อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ มันมีอยู่แล้วก็เลยเออเอามาจับใส่ตรงนี้ดีกว่านะครับง่ายดีนะครับก็ ประกอบอะไรเสร็จหมดละนะครับเพราะว่าไม่ได้ ติดตั้งอะไรเลยนะครับแค่เสียบสายไฟที่มันให้มาแล้วก็ทำบัตรกีอะไรนิดหน่อย นะครับก็จบละนะครับ ไฟเข้านะครับไฟเข้า ที่จริงอ่ะไฟเข้าถ้าจะให้จริงให้ให้แบบจริงๆจังๆอ่ะแนะนำให้ต้องมีตัวต่ำตัดนะครับมีต่ำตัดหนึ่งตัวแล้วก็เอามาต่อกับแบตโดยตรงนะครับ มันจะดีกว่า เราก็ตั้งค่าที่ต่ำตัดไว้ที่ถ้าแบตมันต่ำถึง สิบจุด แปด โวลต์ก็ให้ระบบตัดไฟไปเลย นะครับพอ ไฟขึ้นมาที่ สิบสอง โวลต์ก็ให้มันทำงานใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ของผมมันไม่มีเนาะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาสายไฟตัวเนี้ยนะครับ มาต่อเข้ากับ ตัวฝั่งขาโหลดของตัว charger แทนเพราะว่าตัว charger ฝั่งขาโหลดเนี่ยมันจะตั้ง มันจะมีตัวตั้งต่ำตัดให้ นะครับพอ อ่าปุ๊บพอเนี่ยพอไฟถึงที่ผมตั้งไว้ที่ สิบจุดเจ็ด เนาะพอไฟไฟจากแบตเนี่ยเหลือแค่ สิบจุดเจ็ด ปุ๊บ ไอตัว UPS เนี่ยมันก็จะตัดไปเลยตัดการทำงานไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่เนาะไฟออกมาต่อต่อเข้าตัวนี้นะครับแล้วก็ สายไฟจะโผล่มาฝั่งนี้ อ่า อันนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็ ต่อสายลมเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับ อันนี้ ผมทำไว้รอ moving bed ที่จะมาถึงวันจันทร์นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ อุปกรณ์ก็ครบหมดละทำทำเสร็จหมดละนะตอนนี้ทำ ลมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือถือว่า ไม่แรงมากไม่เบามากนะครับก็อยู่ประมาณปานกลางก็ถือว่าโอเคละประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมได้ทำบ่า รับไว้เป็นบ่ารับแผ่นอะคริลิกอีกอันหนึ่งนะครับตอนนี้ตัวนี้ ก็แผ่นแผ่นอะคริลิกตัวเนี้ยมันเป็นอันเก่านะครับผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่หรอกนะครับก็เป็นอันเก่า ก็มาเจาะรูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตะข่ายพลาสติกนะครับขนาดรูมันอยู่ที่สามมิลนะครับเอามา เอามาไว้เป็นตัวดัก moving bed ที่จะ ลอดลงไปข้างล่างนะครับผมทำดักไว้เพราะว่ามุ น้ำผมจะลอดออกข้างล่างผมกลัวว่า มันจะลอดลอดออกไปได้นะครับก็เลยต้องทำตัว นี้ดักไว้ก่อนนะครับดักไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ ที่จริงอ่ะที่จริงตัวคานตัวเนี้ยไอตัวบ่าตัวตัวบ่ารับเนี่ยนะครับจะว่าคานก็ได้นะครับตัวบ่ารับที่เป็นแผ่นอะคริลิกที่ติดกับกระจกอ่ะที่จริงมันเป็นของไอตัวนี้นะครับเพราะว่าผมตัดออกมาหน่อยนึง เนาะตัดออกมาหน่อยนึงฝั่งนี้ก็เลยเหลือน้อยนะครับฝั่งนี้เป็นเยอะเลยเหลือเยอะเลย ก็เลยจะเอาฝั่งนี้นะครับมาไว้ที่ตรงบ่าเพราะว่ามันมันใหญ่มันใหญ่หน่อย พรุ่งนี้ผมต้องไปซื้ออตัว สายรัด cable tie นะครับสายรัด cable tie เพราะว่า อ ของผมมันมีแต่อันใหญ่ต้องไปซื้อแบบอันเล็กๆแบบเนี้ย นะครับซื้อแบบอันเล็กๆแบบนี้มาใช้ ตัวนี้มันอันใหญ่ ที่ที่มีอยู่มันใหญ่เกินไปนะครับ แผ่นอะคริลิกตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่ ห้าสิบเซน นะครับแล้วก็กว้างอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับจากจากตัวเนี้ย มาตัวเนี้ยสิบเจ็ดเซน นะครับ เนาะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมทำเป็นตัวแบบนี้ไง ไอ้ที่ ใส่ทำเป็นใส่ถุงกรองอ่ะนะครับถุงกรองขนาดสี่นิ้วเนาะ ชุดแรกอ่ะผมทำผิดนะครับผมทำผิดพลาด ชุดนี้ก็เป็นชุดที่สองที่ทำที่ทำออกมาแต่ ออกแบบก่อน <laughs> ออกแบบก่อนทำนะครับ ออกแบบก่อนสั่งเนาะ ก็ชุดเนี้ยทำทำดีเลยนะครับทำดีไปเลย แล้วก็สั่งให้ทางร้านเขาตัดให้ ทางร้านเขาใช้เลเซอร์ในการตัดนะครับมันจะตรงหน่อยนะครับรูรูข้างบนนะครับ ก็ให้ดูฝั่งนี้แล้วกัน รูข้างบนก็คือแผ่นข้างบนตัวเนี้ยขนาดห้ามิลนะครับส่วนแผ่นข้างล่างตัวนี้ขนาด สามมิลเพราะว่ามี สองอันที่ติดกันนะครับก็คือแผ่นเล็กๆเนาะแล้วก็แผ่นใหญ่แผ่นเดียวนะครับ รูข้างบนขนาดสี่นิ้วนะครับความความกว้างนะครับ จากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะครับ วัดได้สี่นิ้วนะครับ ส่วนข้างใน จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้เก้าเซนนะครับ อันนี้คือรูที่ ที่ทำที่ตัดเข้ามา เพราะว่าถุงกรองที่ผมซื้อมามันเป็นถุงกรองขนาดสี่นิ้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าขี้เกียจล้างแล้วนะครับ ล้างแล้วนานมากกว่าจะกว่าจะออกหมดมานานนะครับ ก็เลยไปซื้อตัวตะแกรงสแตนเลสตัวนี้มาแทนนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้พอดีเลยนะครับ ใส่ได้พอดีเลย ก็ถือว่า เป็นตัวดัก อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้สังเกตว่า ตัวนี้มันก็จะมีดักดักได้บางส่วนนะครับ ฝั่งนี้ก็ดักได้ แต่ฝั่งนี้มันยังไม่เข้า เพราะว่า น้ำมันมาฝั่งนี้เยอะนะครับ รอฝั่งนี้มันเริ่มตัน เริ่มตันปุ๊บฝั่งนี้ก็จะเริ่ม เริ่มเข้านะครับ ถ้ามันตันจริงๆก็จะมีรูระบายสองรู ที่ให้เอาน้ำออกนะครับ เพราะว่าทำรูระบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพราะว่าช่องแรกผมทำดักไว้แบบเต็มที่แล้วนะครับ ดักแบบ ใช้เป็นแผ่น filter mat เนาะ แบบแบบหยาบเอาใส่ตรงข้างล่างเลยนะครับ ดักไว้แล้ว นะครับ ถ้าจะทำความสะอาดก็ทำความสะอาดแต่ช่องแรก ส่วนอันนี้ก็น้ำฉีดก็ได้ อันนี้ก็น้ำฉีดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็สายยางที่ต่อออกมาก็จะออกมารูนี้เนาะ นะครับ จะออกมาสองรูนะครับ ก็คือสองเส้นที่ที่ที่ทำออกมา เพราะว่า ใช้เป็นสองหัวนะครับสองหัว แยกกันทำงานเลย นะครับ ฝั่งฝั่งใครฝั่งมันไปเลยนะครับ ก็ อันนี้ ทำทำเสริมขึ้นมานะครับ จะเอามาใช้กับตัว moving bed นะครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันโล่งๆกันไป ตอนแรก ผมใช้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นถุงกรองนะครับ ยาวสิบห้าเซนมั้ง เฮ้ยสิบห้านิ้ว น่าจะใช่ ผมก็ลืมแล้วแหละนะครับ ยาวประมาณนั้นแหละนะครับ แต่รูรูรูนี้สิบอ่ารูนี้สี่นิ้วนะครับ ตัวปากตัวปากอ่า ถุงกรองสี่นิ้วนะครับ ก็ มันขี้เกียจแล้วนะครับ ขี้เกียจแล้วก็เลย ทำไอ้นี่ดีกว่า ใช้ตะแกรงสแตนเลสดีกว่านะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเนาะ มีอะไรอีก คงไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทำปั๊มลมที่จะใช้กับ moving bed แล้วก็ ตะแกรงที่เอาไว้ ทำตัวดักเนาะวันนี้มาสองอย่างเลย ตอนแรกผมจะมาแค่ไอตัว moving bed อย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ